มาแล้วครับ เริ่มใหม่ครับ อัปเดตเครื่องใหม่ วันนี้เครื่อง 6.5 แรง ใบพัด 8 ใบพัดครับ รับรองแรงกว่าเดิมครับ แจ๋ว อ้าว เอาละครับ ใบพัดหกใบพัดครับ ของเก่าของเดิมสามใบพัด เครื่องไม่ค่อยแรงอาจารย์บอก ตอนนี้อาจารย์อัปเดตใหม่ครับ เครื่อง 6.5 ใบพัดหกใบ ดูว่าจะแรงหรือเปล่าครับ <coughs> อ้าว พร้อมหรือยังอาจารย์ ไปเลย ลุย <coughs> เร่งแล้วครับ ลองดูครับ แรง แรงนะครับ ใบพัดหกใบพัด เครื่อง 6.5 แรงครับ ไปแล้ว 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 แจ๋ว แจ๋วครับ นี่ทดสอบของใหญ่ของจริงเลยครับ แจ๋ว ไปแล้ว แจ๋ว